เอาละครับผมกลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Escape from Minekov นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับเซิร์ฟเวอร์นี้กันก่อนดีกว่านะครับผมรูปแบบและแนวทางการเล่นนะครับผมตัวเกมจะเป็นธีมเดียวกับเกม Escape from Tarkov นะครับหรือหนัง The Last of Us 2 บวก I Am Legend นะครับผมซึ่งจะเป็นภาพบรรยากาศโลกที่รกร้างนะครับผมโลกที่ล่มสลายนะครับเอาชีวิตรอดจาก Zombie และรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม No Mod นะครับผมปืนที่เห็นอยู่นะครับก็ถูกสร้างด้วยปลั๊กอินนะครับและ map ที่เราได้เห็นนะครับก็ถูกทำด้วย Resource Pack นะครับผมซึ่งแอดมินและทีมงานนะครับได้ใช้เวลามากกว่า 2 ปีในการพัฒนาเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ใกล้เปิดให้บริการแล้วนะครับแอดมินบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ถูกพัฒนามาประมาณ 90% แล้วนะครับนะครับสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Discord และ YouTube Official เลยนะครับจะทำการแปะไว้ให้ใน Description นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับกลุ่มชื่อว่า Escape from Minekov นะครับอย่าลืมมาหาเพื่อนเล่นกันเยอะๆนะครับผม